ค่ะทุกคนวันนี้วันหยุดเนาะวันนี้วันนี้มาเที่ยว พากันมาเที่ยวที่ห้างอ่ะ ก็ไม่ได้มาเที่ยวก็ไม่เชิงว่ามาเที่ยวหรอกนะคะวันนี้มาทำธุระ ทำธุระที่ โรบินสันนะคะ ก็ด้วยนะคะคนก็ไม่เยอะมันเป็นเงียบๆยังไงก็ไม่รู้นะคะวันนี้ เพราะว่ามันก็เจออย่างวิกฤตหลายอย่างนะคะ ดูสิคะโอ้ ห้างของเล่นอะไรก็เขาก็ปิดนะคะเพราะว่ามันถึงช่วงโควิดอะไรนะคะ นะคะ มันจะเงียบเหงาด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
พี่นอก
มาทำธุระค่ะวันนี้ ทำธุระที่ธนาคาร ก็เลยพากันมา
แม่
อะไรโอค่ะ นะคะดูสิคะ อ่าของเล่นเขาก็ปิดนะคะเพราะว่ามันเหมือนอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะมันเป็นอย่างที่ ในช่วงนี้เขาไม่ เปิดให้เล่นหรอกค่ะ เพราะคนมันเยอะคน ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะวันนี้ บรรยากาศก็ดูเงียบเหงานะคะ นี่ นี่ ที่โรงหนังเขาก็ปิดนะฝั่งนี้ เขาไม่ปิดหรอกนะคะนะคะ วันนี้มาเที่ยวค่ะ ไม่เชิงว่ามาเที่ยวหรอกนะคะ นะคะ ของขายก็เงียบเหงาคนก็ไม่คุ้นข้างสักเท่าไหร่นะคะเนี่ย คนขายของ มา มาทำธุระที่ห้างโรบินสันนะคะที่ชัยภูมิ นะคะ บรรยากาศก็ดูเงียบเหงานะคะ นะคะ ดูสิคะ จะเป็นโซนออก ขายนี่ค่ะ ของเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่า บรรยากาศจะเงียบนิดนึง เพราะว่า นี่จะเป็นโซนเสื้อผ้า นะคะ เงียบเหงาแล้วนะ ไม่ค่อยมีคนหรอกค่ะ นี่รองเท้าเด็กนักเรียน ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
พี่นอก
หืม
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ตาคือ
อืมส่วนเสื้อผ้าจะอยากได้เสื้อผ้าแบบไหน
พี่นอก
หืม
ที่อยากได้ตุ๊กตา
อืม ชมวิวเล่นนะ กลับจากการไปทำธุระจะอยู่ที่ชัยภูมิมา เนี่ย เป็นธรรมชาติวิวธรรมชาติสองข้างทางนะคะ อากาศอาจจะเงียบเหงาบ้างนะคะ เพราะว่าก็เหมือนที่คิดคนเห็นนั่นแหละค่ะว่ามันมีอะไรบ้าง ภูเขาอะค่ะ เส้นทาง เขา เขาเรียวยาวเลยนะ นั่งรถชมวิวกันเปลี่ยนบรรยากาศจากการกินมาเป็นการ นั่งรถชมวิวกันซะบ้างลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> วิวสวยไหมคะ สวยสุดๆเลยค่ะตรงนี้ เขาสวยจังเลยค่ะ เขียวขจีเลยค่ะ นี่ก็ก็จะเข้าอ่าเข้าไปเป็นตัวเมืองแก้งคอแล้วนะคะ เพื่อนเข้าตัวเมืองแก้งคอแล้ว เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว ตอนขาไปไม่ได้ถ่ายให้ดูอะ ถ่ายแต่ตอนขากลับขาไปหลับอย่างเดียว